Or she he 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 go because it have the air condition.
โอเค this camera สักครู่นะครับสักครู่นะครับ
การแบบสมมติว่าอาจจะเป็นเป็น point อาจจะเป็นการแลกข้าว แลกน้ำหรือว่าจะเป็น
Nearly at the same time, when you see the people walk around here, they lose the job, have no tourists, and everybody. Who the former member of Ed Carabao, Kun Ed, come on, on the drum.
สนธยาคุณปลื้มนะครับ ที่ให้เกียรติมาในค่ำคืนนี้นะครับ เรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ วันหนึ่งเราก็มาคุยกันว่าเราจะทำอะไรให้เมืองพัทยาบ้าง ก็มีความเห็นตรงกันว่าน่าจะทำโครงการนี้ก่อนนะครับรู้สึกว่าน่าสนใจก็เลยทำโครงการร่วมกัน เราคุยกันมาเกือบห้าเดือนนะครับ Uh, a little I would like to lady and gentlemen, I, my English not so good, but I try. I saw you uh, from many countries.
พัทยาคุณปลื้มนะครับ นายกเมืองพัทยาขึ้นกล่าวขอบคุณผู้จัดงานในครั้ง
Like คุณลอง help me very much นะครับ to to uh, พี่อู๊ดนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับโครงการดีๆนะครับ โครงการนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อพัทยา หรือโครงการของคุณล็อกนะครับไลฟ์ให้เขานั้นได้ พ้นจากแบ่งเบาความเดือดร้อนของเขาไปนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข
Give these people on the stage a round of applause for their kind heart to support the cause per, per one. That also goes to the fund as well. And the most easiest way.
Two, two thousand. Oh, thank you very much. Two thousand one, one,
More, more one.
two,
Okay,
and and three. So two thousand one hundred. Thank you. Good selfie.
ขอบคุณครับ Thank you very much. Appreciate it.
Uh, put in the box here. Thank you very much. Thank you, Gary.
หลังจากที่มีมอบทางนักธุรกิจได้มอบแล้วนะครับ ทางเมืองพัทยาจะไปดำเนินการยังไงต่อไปครับ
ก็อันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณทางคุณคุณรอสแล้วก็ทีมงานเพื่อพัทยา นะครับทุกคนที่ที่เป็นต้นคิดในเรื่องของการที่จะมารวมกันระหว่าง ชาวต่างชาติที่อยู่พัทยาอยู่ประเทศไทยที่มีความรักประเทศไทยรักพัทยา นะครับกับคนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับที่จะร่วมกันในเรื่องของการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับโดยที่การนำตู้เนี่ยมาในเรื่องของการแลกขวดออกมาแล้วก็จะได้เป็น point นะครับซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเราจะไปต่อยอดที่โรงเรียนซึ่งเมื่อก่อนเราเคยทำระบบในเรื่องของธนาคารขยะมานะครับเราก็จะทำในเรื่องของการต่อยอดที่โรงเรียนในการที่จะให้ปลูกจิตสำนึกให้กับเด็กนักเรียนโดยที่มีครูเป็นคนแนะนำเนี่ยในเรื่องของการที่จะ ร่วมกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับในเบื้องต้นเนี่ยคือเอาขวดพลาสติก ซึ่งธนาคารขยะที่โรงเรียนส่วนใหญ่ก็ใช้ขวดพลาสติกกระดาษอะไรต่างๆเหล่านี้ นะครับแล้วก็จะนำมาบริจาคโดยใส่เข้าไปในตู้แล้วก็จะได้ point ออกมานะครับซึ่งพอ point ออกมาเสร็จเนี่ยในส่วนที่เราได้ตั้งใจที่จะทำกันอยู่นะครับไม่ของน้องกับทางในส่วนของเพื่อพัทยาคือ ก็จะเป็นการแลกสิ่งของไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้าวนะฮะข้าวสารอาหารแห้ง อุปกรณ์ทางด้านการเรียนการศึกษานะครับเพื่อที่จะเป็นการทำให้เป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีให้กับนักเรียนให้กับผู้ปกครอง แล้วก็เป็นการแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองนะครับไปได้ส่วนหนึ่งด้วย แล้วก็ยังเป็นการที่จะทำให้เด็กๆผู้ปกครองและครอบครัวเนี่ยได้ มีความคิดนะครับได้มี สิ่งที่จะสร้างการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับบ้านเมืองโดยเริ่มต้นที่บ้านแล้วก็นำมาที่โรงเรียนนำมาบริจาคที่ตู้นะครับที่เพชรบัตเทิลตู้บริจาคของเรานี่นะครับ เพื่อที่จะทำให้สร้างการมีส่วนร่วมสร้างจิตสำนึกที่ดีแล้วก็สุดท้ายก็คือทำให้เรามีสิ่งแวดล้อมที่ดีด้วย
ครับ มองว่าจะไปวางไว้ที่โรงเรียนไหนก่อนหรือว่าทั้งพร้อมหมดกันเลยสิบเอ็ดโรงเรียนหรือว่ายังไง
ก็คือตอนนี้เราเราจะเริ่มต้นนะครับวันนี้จะมีการจัดงานเพื่อที่จะรับบริจาคเพิ่มเติมซึ่งตอนนี้เราเราได้มาในระดับหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็จะมีการรับบริจาคเพิ่มเติมบริจาคเป็นเครื่องเพื่อที่จะนำมาในการที่จะนำมาไปตั้ง ในโรงเรียนต่างๆของเมืองพัทยาหรือว่าตามจุดสำคัญเช่นศูนย์ราชการนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งนักเรียนและต่อไปก็จะเป็นประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับก็ถือว่าเป็นเป็นโครงการที่จะสร้างจิตสำนึกที่ดีนะครับและเป็นโครงการที่จะสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เริ่มต้นจากทาง expat หรือว่าชาวต่างชาติที่อยู่ที่ <coughs> พัทยาที่ประเทศไทยที่มีความรักในพัทยากับคนไทยเพื่อนเราที่อยู่ที่นี่แล้วก็มาร่วมกันในการที่จะสร้างโครงการที่ดีๆนี้ขึ้น ก็ต้องขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยครับ